ชื่อศิริพร ลาหุระนะคะ บ้านอยู่กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นจ๋าก็อยากให้คุณพี่ทองได้ เล่าปัญหาสุขภาพอะค่ะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NV7 ค่ะว่ามีอาการหรือว่าความกังวลอะไรบ้างไหม
ค่ะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อประมาณวันที่2
ค่ะ
กรกฎาค่ะ
ค่ะ
ป่วยก็คือมีอาการก็คือ ปวดตามข้อเหมือนจะเป็นไข้
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็คือจะมีผื่นขึ้นตามมือตามเท้านะคะ แล้วก็
ค่ะ
หลังจากนั้นระยะหนึ่งก็คือไปหาหมอ
ค่ะ
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วคุณหมอก็คือให้ยา แก้อักเสบ
ค่ะ
แก้แล้วก็ผื่นคัน
ค่ะ
ค่ะ เราก็กลับมาทานแต่ว่าไม่ดีขึ้น
อืมค่ะ
แล้วก็มีอาการต่อไปคือว่าจะเป็นหายใจไม่สะดวก
ค่ะ
เหนื่อยหอบใครบอกว่าทำไมต้องไปหาหมอเยอะขนาดนี้เป็นโรคอะไรกันแน่
ก็คือแบบสรุปไม่ได้หรือว่ายังไงคะตอนนั้น
คือสรุปแล้วไงแล้ว
ว่าเป็น SLE
ใช่ค่ะ SLE แล้วก็ข้อหนังแข็งว่าตอนที่มันเป็นเริ่มแรกมันน่ากลัวมากไง
ใช่
รู้สึกว่าโหคือคิดไปหมดเลยนะห่วงแม่
อืม
ถ้าเป็นอะไรไปแม่จะทำยังไงแล้วลูกจะทำยังไงแล้วหลานๆคือพ่อแม่เขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยใช่ไหมคะเราก็
อืม ภาระเยอะ
คือเขาก็ทำงานกันก็มีแต่เราแล้วถ้าหากว่าเราป่วยเนี่ยโหไม่ได้แล้ว
ใช่ถ้าซื้อเป็นคนก็เหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักมันก็เลยต้องเครียด
กลัวมากเลย ใช่ คิดว่าแม่จะทำยังไงลูกจะทำยังไงตายแน่เลย
<laughs>
สู้แล้วแบบพอมาเจอตัวนี้แบบโหเหมือนแบบ
สู้ใช่ อืม
ฟ้าเปิดเหมือนกับเราจริงๆนะคือ
พูดแบบนี้หลายคนนะ <laughs> พอมาเจอตอนนี้ฟ้าเปิด
ใช่ฟ้าเปิดเหมือนกับว่าพี่ได้แบบสภาพตอนนั้นนะถ้าแบบทุกคนเห็นอะแม่นะ
ไม่อัดไว้ให้บ้างอ่ะ
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยไง
กลัวอย่างเดียวแบบ
ใช่แม่นะไปหาที่บ้านอย่างเงี้ยแม่จะแบบ
ค่ะ
ร้องไห้เลยแม่คือแกทรุดเลยนะเชื่อไหมแม่พี่ป่วย
อืม เห็นแบบไม่เคยเห็นลูกสภาพนี้
ค่ะคือหลังจากที่ทานมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้คือมีความรู้สึกว่า เราเหมือนคนปกติ
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะนอนอิ่มขึ้น
อืม
นอนเร็วขึ้น
ค่ะ
และนอนได้เยอะขึ้น
ค่ะ
จากปกติจะนอนประมาณ4 ทุ่มนอนไม่หลับแต่ว่าตอนนี้คือประมาณ2
อืม
ทุ่มพี่จะหลับแล้ว
ค่ะก็นอนหลับได้ลึกกว่าเดิมค่ะ
หลับลึก คือตอนนี้ก็คือเช็คตัวเองด้วยเนาะก็หลับลึกประมาณ4 ชั่วโมงอย่างเงี้ย
อืม
ดีมากค่ะ คือว่าคือได้ผลดีขึ้น
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าจนตอนเนี้ย
ค่ะ
เรามีความเปลี่ยนแปลงจากที่ว่าเราเคยนอน นอนน้อย
ค่ะ
นอนไม่อิ่มมันเพลียแต่ว่าตัวนี้จะช่วยให้เราดีขึ้นมากพี่ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ป่วยจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้คือแนะนำว่าคนปกติก็ทานได้ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เราไม่เหมือนคนป่วยแล้วนะแต่ว่าเรายังทานอยู่เพราะเรารู้สึกว่ามันดีสำหรับตัวเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือทานบำรุงต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กินตัวนี้มา2 เดือนใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าออกเยอะแล้วก็
นั่นแหละ
สีเริ่มปรับเป็น
และ
สีแดง
ถ้าเป็น เลือดจางได้สังเกตไหมว่าเวลาประจำเดือนมามันจะสีจางไหมก่อนหน้าเนี้ยก่อนที่จะทาน
ไม่ได้สังเกตเท่าไหร่นะเพราะว่าพี่เป็นคนกลัวเลือด
อืม
อันนี้คือเป็นคนกลัวเลือดไงก็ไม่ค่อยนะแต่ว่าพอเรามาทานแล้วพอเราป่วยไงแล้วเราก็เลยสังเกต
ค่ะ จางเยอะไหมคะหมอเช็ค ตอนนี้
จางจางเยอะไหมก่อนหน้านี้ก็เยอะอยู่แต่ว่าตอนหลังมาก็ไปเช็คหมอบอกว่าก็ดีขึ้น
สอง อ๋อก็คือค่าเลือดปกติแหละ
เกล็ด ค่าเลือดปกติแล้วค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วก็สังเกตได้ง่ายแหละก็คือฝ่ามือฝ่าเท้าถ้าคนที่แบบจางมากๆจะซีดจะเหลือง
นี่แหละคุณหมอก็ดูหมดคุณหมอบอกดีขึ้นอะไรขึ้น
อืม จะซีดจะเหลืองแต่ว่านี่เริ่มมีแบบเลือด
มีเลือดแล้วก็เหงื่อจะออกปกติ
เยอะอยู่ใช่ ออกเยอะ ถ้าบางคนอ่ะถ้าเลือดมันไม่ได้ขับออกมันก็เป็นของเสียเนาะแล้วมันยิ่งไปทำให้แบบมันหนืดร่างกายมันเย็นพอมันไม่ได้ขับของเสียออกมาแล้ว
จริงๆกับคุณหมออ่ะเขาอยากเอาเคสพี่อ่ะ เป็นเคสตัวอย่างด้วยนะเพราะว่าข้อหนังแข็งอ่ะมันนานๆจะเจอสักคนหนึ่ง
อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้อาจารย์ที่ศิริราชอ่ะเขาจะมาเปาโลช่วงวันศุกร์ตอนเย็นเขาก็อาจารย์คนนี้จะเป็นคนดูแลพี่
ค่ะ อืม
คืออาจารย์บอกว่า แปลกมากนะ
ค่ะ
คือปกติแล้วคนเป็นโรคข้อหนังแข็งอ่ะเขาจะอาการเขาจะไม่ดีขึ้นง่ายๆ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คืออาการผิดปกติคือแบบว่าคุณหมอนัดใน1 เดือนอ่ะหมอจัดยาให้ไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วคนไข้กลับมาคนไข้ดีค่าเลือดค่าไตค่าตับทุกอย่างดีหมด
ค่ะ
แปลกแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกคุณหมอนะว่าเพราะเราก็กลัวคุณหมอจะห้ามไง
<laughs> ใช่เพราะส่วนใหญ่อะที่จะเจอทุกเคสเลยก็คือไม่ว่าจะเป็น SLE นี่ร้ายแรงอยู่ที่สุดก็คือหมอก็บอกว่าจะไม่ให้ทานตัวใดทั้งสิ้นให้ทานแค่ยาหมออย่างเดียวแล้วสุดท้ายมันยิ่งทรุดคนไข้อะค่ะที่กินเคมีเยอะๆทรุดแต่ก็ขโมยกินแบบเนี้ยแบบแต่ไม่บอกคุณหมอนะว่ากินอะแต่ว่าอาการก็ดีขึ้นแบบนี้ตลอดทุกคนค่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเพราะมันไปสร้างภูมิร่างกายเราค่ะท่านผู้ชมอย่างที่ทราบกันว่านะคะในช่วงแรกมันอาจจะมีกระบวนการขับของเสียและล้างสารพิษเพื่อไปปรับสมดุลของร่างกายค่ะในช่วงแรกของการทานก็จะอยากถามคุณพี่ศิริพรก่อนว่าในช่วงแรกๆที่ทานนะคะได้สังเกตตัวเองไหมว่ามีกระบวนการขับของเสียและล้างสารพิษอะไรบ้างไหม
มีค่ะก็คือว่าช่วงทานแรกๆนะคะจากว่าก่อนหน้าที่จะทานอาหารเสริมนะคะเหงื่อไม่ออกตามมือตามเท้า
ค่ะ อืม
คือผิวจะแห้งแล้วก็ตึงมากค่ะแต่ว่า
ค่ะ
พอทานไปคือแต่ว่าพี่จะทานน้ำเยอะเหมือนตามที่ทางเภสัชได้แนะนำนะคะคือว่าบอกว่าพี่ต้องทานน้ำอย่างน้อย2-3
ค่ะ
ลิตร
อืมใช่ค่ะ
คือเช้าขึ้นมาเนี่ยพี่จะทานน้ำก็คือประมาณ1.5 ลิตรเนี่ยพี่จะทานให้หมดก่อน8
อืม
โมงเช้า
ก็คือจิบเรื่อยๆจนหมดอืม
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแต่ว่าทานอาหารเสริมนะตอนเช้าตื่นมาทำอะไรเสร็จก็คือจะทานเลย2 เม็ด
อืม
เหงื่อก็จะออกเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ปัสสาวะบ่อยขึ้น
อืมแล้วฉี่ได้สังเกตไหมคะว่าเป็นสีเข้มหรือเป็นฟองไหม
เป็นสีเข้มค่ะ
เป็นสีเข้มแล้วก็หลังจากนั้นมาก็สังเกตตลอดมาไหมคะว่าอาการมันจากที่สีเข้มมันจางลงไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ จางลงค่ะ
อืม
คือเขาเหมือนกับว่าเขาปรับสีลงเหมือนค่อยๆแต่ตอนแรกๆคือจะสีเข้มมาก
ค่ะ ค่อย อื
แล้วก็มีกลิ่นผื่นก็คือหลังจากที่ทานแล้วก็ไม่ค่อยมีนะคะนอกจากว่าบางครั้งอาจจะมีบ้างแต่นิดหน่อย
ม อืม
รู้สึกคันรู้สึกตึงมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วเหมือนกับว่าอาการปวดตามข้อเป็นด้วยไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นในช่วงแรกๆของการทานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก่อนทานค่ะ
ก็อยากจะให้คุณพี่ศิริพรนะคะได้ช่วยฝากความประทับใจให้กับท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะก็คือว่า อาหารเสริม V7 NV7
NV7 ใช่ค่ะ
นี่นะคะก็คือว่าอยากจะบอกว่าเป็นอาหารเสริมที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวนะคะเพราะว่า คือคนไม่ป่วยก็น่าจะทานได้อันนี้คือความคิดของตัวเองนะคะเพราะว่าที่คิดว่าคนไม่ป่วยก็น่าจะทานได้คือเหมือนกับว่าจะได้เข้าไปสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย่ให้กับเราเราจะได้มีภูมิเพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันกับ
ใช
สารพิษต่างๆที่มันสามารถเข้าในร่างกายเราได้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะตัวนี้แนะนำว่าดีมากค่ะเพราะว่าเจอกับตัวมาเองแล้วเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าไม่มีอะไรจะเสียนะอันนี้คือพี่พูดตรงๆนะว่าพี่คิดว่ามันไม่มีอะไรจะเสียเพราะตอนนั้นอะสภาพของคนใกล้ตายมาก
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม โอ้
อันนี้ต้องขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะคะ
ค่ะแต่ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าพี่ศิริพรแข็งแรงขึ้นมากก็อยากจะให้โชว์หน่อยอะค่ะว่าเนี่ยจากเมื่อก่อนเป็นตามข้อนิ้วใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ก็คือเป็นคนเหมือนคนปกติแล้วไม่มีเลยเนื้อเรียบปกติไม่มีขุยด้วยค่ะตอนนี้ค่ะทั้งเท้าแล้วก็ฝ่ามือก็เป็นปกติแล้วค่ะ
กินข้าวได้เลย ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะจากการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NV7 ค่ะ